เออปลาซิวคือหลายที่พี่น้องคุณนะครับ สุดยอดเลยพี่น้องคุณนะครับ
ป๊า ด
เออถึงปลาซิวทั้งกุ้งพี่น้อง ปลา จังๆพี่น้องหลังนี้ครับ ข่าวอักลากพี่น้องเอ้ยคุณนะครับเห็นบ่ครับ
ไปครับเก็บครับ
ย้อนแสงบ่ครับ อู้จังพี่น้องหลังนี้ ปลา ดักจังพี่น้อง เดี๋ยวเราพี่น้องมานคือเก่าพี่น้อง ปลาไหลมีเกล็ดพี่น้อง <laughs> ปลาไหลมีเกล็ดตัวที่สองพี่น้องโอ้ยคือหมานงูเถอะพี่น้องหมานฮอดกุ้งพี่น้องเดี๋ยวครับหมานอะไรครับพี่น้องหมานฮอดงูพี่น้องตัวที่สองแล้วพี่น้องมื้อนี้ครับ <laughs> ไปไปไปเต็มเข้าไปอ้อไปแล้วอืม น้องนะครับ หลายพี่น้องนะครับมีตมงามพี่น้องเอ้ย อืม อู้ อู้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  งานมื้อนี้ครับพี่น้องนะครับ อู้ถือว่าได้โลได้โลกว่าแล้วพี่น้องคุณนะครับ นะครับ อู้มันหลายคักอีหลีเด้อพี่น้องมื้อนี้ครับคุณนะครับสวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่น้อง นี่ก็พบกับหนุ่มจักรพลัดถิ่นครับผม นี่พระว่าจะพาพี่น้องไปหาใส่มุ้งดักกุ้งครับพี่น้อง ตัวมื้อนี้จะเปลี่ยนเป็น สูตรอาหารใหม่พี่น้อง จะใช้สูตรอาหารนะครับ เป็นปลาเล็กปลาเล็กครับพี่น้องถุงละยี่สิบบาทสองถุงนะครับพี่น้องลองไปใส่เบิ่งครับพี่น้องปกติใส่ไอ้จะใส่อาหารปลาดุกครับพี่น้องตอนนี้ลองใส่แบบเหยื่ออาหารปลาเล็กเบิ่งว่า มันสิมานบ่มานพี่น้องว่าไอ้กุ้งจะมักกินบ่ เดี๋ยวไปลองนำกันครับพี่น้องครับไปครับ ขนาดแมวยังฮ้องอยากกินเลยครับนี่ นี่ มักหลายกินหอมเลยพี่น้อง ไปครับ สวัสดีครับพี่พิงน้อง นี่ก็พบกับช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นครับผมมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาหาใส่มุ้งดักกุ้งครับพี่น้องอยากกินกุ้งครับช่วงนี้อยากกินกุ้งหลายครับพี่น้องอยากกินก้อยกุ้งแน่เอาไปทอดมันแน่ครับมีแต่คนมาขอกินก็เลยมา ใส่เบิ่งครับพี่น้องไปรุ่นไปย้ำกันครับผมว่ามื้อนี้สิได้บ่ครับผมพอดีว่ามื้อนี้ก็ลองสูตรใหม่พร้อมพี่น้องว่าลองเป็นไอ้สูตรเหยื่อปลาน้อยพี่น้องว่ามันจะใส่ ไอ้ได้ผลคืออาหารปลาดุกบ่พี่น้อง ไปครับไปรุ่นนำกันครับ ไปครับพี่น้องไปรุ่นหลังแรกครับพี่น้องว่าจะได้บ่ได้ครับพี่น้องจะมันบ่มันครับเหยื่ออาหารปลาน้อยพี่น้องครับนี่ครับใส่ไปครับผม โอ้ เออได้อยู่ได้พี่น้องนะครับกินฮอดปลาซิวครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งเลย อืม โอ้ เขาดีกันเด้อพี่น้อง เหยื่ออาหารปลาน้อยเขาท่าอยู่พี่น้อง นะครับ ได้ฮอดกุ้งได้ฮอดปลาซิวพี่น้อง เออเขาท่าพี่น้องไปรุ่นหลังที่สองพี่น้องไปครับ มาพี่น้องเบื้องหลังที่สองครับพี่น้อง มันหรือไม่ มันหรือไม่มัน อืมเขาอยู่พี่น้องหมดนะครับ อู้ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวพี่น้อง มันมันอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวกันครับ โอเคโอเค ได้อยู่พี่น้องนะครับ โอ้เขาทายอยู่ครับสูตรนะครับสูตรปลาน้อยพี่น้องไปให้รุ่นต่อครับพี่น้อง ครับรุ่นต่อครับพี่น้อง โอ้ได้อยู่พี่น้องคนนะครับ เออ เขาท่าพี่น้อง ได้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  เจียวเจียวเจียว เจียวเจียว เจียวจริงนะเธอ นี่พี่น้อง เจียวพี่น้องเจียวเจียว โอ้ เวลาอยู่พี่น้องไปรุ่นต่อครับพี่น้อง พี่น้อง รุ่นหลังต่อไปพี่น้อง เป็นยังไงมั่งอึ๊บ อึ๊บ เออปลาซิวคือหลายที่พี่น้องคุณนะครับ ป๊าดหลังนี่ จัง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  ปีโต ปีโตปีโต ไปดูครับพี่น้อง จังพี่น้อง โอ้ โห หลังนี่สุดยอดเลยพี่น้องคุณนะครับ เออถึงปลาซิวทั้งกุ้งพี่น้อง ปาด จังๆพี่น้องหลังนี้ครับ ไปครับเก็บครับ ต่อพี่น้อง เป็นยังไงมั่ง โอ้ ได้ผลพี่น้องนะครับ เบิ้ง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  ก้อนหินใส่ไว้พี่น้อง อืดคักแท้ ปัดปัดปัด น้ำเลิกพี่น้อง คือใส่ก้อนหินมีน้ำ อือ เบิ่งพี่น้อง โอ้ โอ้ยอดพี่น้อง นะครับ โอ้ จังอยู่พี่น้องนะครับรุ่นหลังต่อไปครับ พี่น้องรุ่นหลังต่อไปพี่น้อง อืมเป็นยังไง หลังนี้ ก่อนพี่น้อง อืม โอ้ได้อยู่พี่น้องนะครับ ไปครับ ครับรุ่นหลังต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำ โอ้พี่น้องเอ้ย ปูดหลังนี่พี่น้อง จังจังพี่น้องคุณนะครับ ปาด อู้ขาวอักลากพี่น้องเอ้ยคุณนะครับเห็นบ่ครับ ย้อนแสงบ่ครับ อู้จังพี่น้องหลังนี้ อู้คักคือว่า <laughs> อืดหลังนี้ขาวอักลากพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย อู้ เหยื่ออาหารปลาน้อยได้ผลพี่น้อง ปาดปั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 ด ไปลุ้นต่อพี่น้อง ปาดดักจังพี่น้อง นี่ครับ ต่อพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง นะครับอะไรไม่เก็ตแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับสังเด้อุ้ย คัก บอกเราพี่น้องมานคือเก่าพี่น้อง อะไรมีเก็ตพี่น้อง <laughs> โอ้ยมานคักมานเนี่ยพี่น้องเอ้ยอะไรมีเก็ตนี่ ไป เฮ้ย เสียงดิ เดี๋ยวก็ได้หลายอยู่ครับกุ้งครับพี่น้องคนนะครับ เออจังพี่น้อง มานคัก อืม ไงล่ะ ได้ฮอดงู ได้ฮอดกุ้ง พี่น้อง <laughs> หมานคักพี่น้อง ไปครับรุ่นต่อครับพี่น้อง นะครับหมานคักหมานแน่พี่น้องเอ้ย บ่ผิดหวังครับผมอาหาร เหยื่อปลาน้อยพี่น้อง อืดคักแท้ จังอีหลี เหยื่ออาหารปลาน้อย ขาวอักลากคุณนะครับ ขาวอักลากพี่น้องเอ้ยคุณนะครับ อืด คุณนะครับ นะครับ กุ้งขาวอักลากพี่น้องเอ้ยคุณนะครับ เว้ยพี่น้อง โอ้บ่ผิดหวังพี่น้อง สูตรอาหารเหยื่อปลาน้อย อีกหลังพี่น้องเหลือสองหลังบ่พี่น้องสองหลังสุดท้ายเนาะ เบิ่งมันจะได้หลายบ่ โอ้ขาวอักลากพี่น้องเอ้ยสะอ่อน ขาวอ่อนซ้อน นี่ หลังเมื่อกี้ครับโอ้ โอ้ติดหญ้า โอ้ นะครับ สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย อืม อืม โอ้ยเต้นเออเต้น เออพี่น้องเพิ่นพี่น้อง ไอ้ยะเออ เพิ่นพี่น้องเอ้ย กุ้งทั้งปลา โอ้ย เต็มพี่น้องคุณนะครับ คุณนะครับ โอ้ย เอ้ยคุณนะครับโอ้ทันเบิด ปาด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 สะอ่อน เหยื่ออาหารปลาน้อยได้ผลพี่น้องเอ้ยลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลองไปใส่เบิ่งครับอาหารปลาดุกก็ได้ผลอาหารปลาน้อยนี่ก็แฮ่งได้ผลพี่น้อง ลองเบิ่งครับ อู้ ครับรุ่นต่อครับ รุ่นต่อพี่น้อง เฮ้ยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาไหลไม่เก็บตัวที่สองพี่น้องโอ้ยคือหมานงูเถอะพี่น้องหมานฮอดกุ้งพี่น้อง อืด <laughs> ออกครับ <laughs> ดูครับหมานอะไรครับพี่น้องหมานฮอดงูพี่น้องตัวที่สองแล้วพี่น้องมื้อนี้ครับ <laughs> ไปไปไป ตายแล้วนี่ โอ้แสงดี กุ้งก็ได้อยู่พี่น้องนะครับ เขาอากลากอยู่พี่น้อง เอาหมานได้พี่น้องมื้อนี้ จ้ะ เออ บ่ผิดหวังครับ บ่ผิดหวังพี่น้องกุ้งก็ได้งูก็ได้พี่น้องไปครับรุ่นหลังสุดท้ายครับ ไปครับรุ่นหลังสุดท้ายพี่น้อง โอ้ อุ้ยตกใจน้องงูโถ่เอ้ยพี่น้อง <laughs> ร้อนงูเหรอผม คุณนะครับอู้หมานอยู่พี่น้องคุณนะครับ หลังสุดท้ายกระจังอยู่พี่น้อง โอ้โห สุดยอด โอ้ จังจังจังเบลอพี่น้องคุณนะครับ ไอ้ยะไปครับพี่น้องกลับครับ โอ้สองหลังสุดท้ายกับมันพี่น้อง มันฮอดงูมันฮอดกุ้ง <laughs> เขาได้ไรมึงนี่ทำ อีสองโตนะเขางูเข่าพี่น้องเอ้ย คันว่าบ่ติดงูก็บ่แม่นสโลแกนหนุ่มจักรพรรดิพลัดถิ่นเนาะครับ ใส่หยังก็ต้องมีงูติด <laughs> พูดนะครับพี่น้องเอ้ย อายะอายะ เอ้ยเยอะจริงๆเลยพี่น้องเอ้ยพูดนะครับ นะครับเอาเต็มเข้าไปอ้ออืม น้องนะครับ หลายพี่น้องนะครับมีต้มงามพี่น้องเอ้ย อืม อู้ อู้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  คักพี่น้องเอ้ย อย่างนี้เลยครับ บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังพี่น้องอาหารปลาน้อย พอๆกับอาหารปลาดุกเลยพี่น้องใส่ได้เบิดพอผมเป็นอาหารปลาพี่น้อง โอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด ยอดจริงๆนี่ <laughs> มัน มัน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  ไปก้อยกุ้งแล้วพี่น้องเนี่ย สู่พี่สู่น้องกินแล้วพี่น้องเนี่ยได้หลายอยู่ครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อว่าเดี๋ยวมากินน้ำกันพี่น้องเอากุ้งไปก้อยเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะครับ อืดอืด <laughs> เอาก้อยไปกุ้งกันพี่น้องเอ้ยของแซ่บ ของแซ่บของแซ่บ สารบ้านเฮาหาอยู่หากินพี่น้อง ครับพี่น้องผลงานมื้อนี้ครับพี่น้องพุ่นนะครับ อู้ผมว่าได้โลได้โลกว่าแล้วพี่น้องพุ่นนะครับ นะครับ อู้มันหลายคักอีหลีเด้อพี่น้องมื้อนี้ครับพุ่นนะครับ อู้เหยื่ออาหารปลาน้อยนี่ เจ๋งอีหลีพี่น้องสุดยอด ครับผม ครับพี่น้องสำหรับภารกิจมื้อนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วครับพี่น้อง เอ้ยได้ก้อยกุ้งได้ก้อยกุ้งกินแล้วครับพี่น้อง เอากุ้งกินกันนะครับพี่น้องครับ ก็ เดี๋ยวชมคลิปนี้เราพี่น้องถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นนี่นะครับผมช่วงนี้หากบไม่ค่อยได้เลยก็เลยมาหากุ้งกินครับพี่น้อง <laughs> ก็กินกุ้งแทนเนาะพี่น้องเนาะมันหลายเมนู ฮิตอยู่ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่มาเยี่ยมมาชมแล้วก็ตอบคอมเมนต์มาหนุ่มจักรพลัดถิ่นตอบช้าใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเพราะว่ามันหนุ่มจักรพลัดถิ่นตอบทุกคลิปเลยครับอาจจะตอบช้าน้อยนะครับผมแล้วก็ไปแน่นอนครับผมไปซ่าแต่ซัวครับพี่น้อง <laughs> ก็บ่ทิมบ่ปาไผนะครับพี่น้องก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับผมว่าคลิปต่อไปหนุ่มจักรพลัดถิ่นที่เฮ็ดหยังให้พี่น้อง พาพี่น้องหาอยู่หากินข้างในอีกต่อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้หนุ่มจักรพลัดถิ่นกราบลาพี่น้องแล้วครับผมสวัสดีครับ